ไปที่สุราษฎร์กันอีกครั้งนะครับ ไปที่ฟุตบอล U12 ปีแพรภูตะวันนะครับ แต่ละทีมให้สัมภาษณ์กับทีมงานของเราไปติดตามกันครับ
ครับสวัสดีครับผมในตัวแทนเด็กวัดยูไนเต็ดนะครับมีความดีใจนะครับที่ส่งเสริมเด็กวัดให้ได้เล่นฟุตบอลนะครับเราอาจจะเป็นทีมเล็กๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแต่เล่นด้วย ใจรักผลงานก็เป็นที่น่าพอใจ ไม่เยอะแต่ก็มีบ้างนะครับเพราะว่าของเราเพิ่งจะได้รวมทีมกันนะครับชุดเล็ก
เอาลึกน้อย
ผมนายธิตวัฒน์ธิตฐานนะครับเป็นโค้ชของทีมฟรีคิกบายฮะเยการกีฬาชุมพรและก็โรงเรียนชุมชนวัดขันเงินนะครับก็มีเด็กอยู่ประมาณ 25 คนเป้าหมายของทีมนะครับก็เพื่อพัฒนานักกีฬาในจังหวัดชุมพรนะครับให้มีศักยภาพที่ดีแล้วก็มีที่เรียนต่อในอนาคตที่สูงๆนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็มีถึงชนะเลิศแล้วก็ แพ้บ้างปะปนกันไปครับผลที่คาดหวังในการนี้ครับก็มาหาประสบการณ์ความมุ่งหมายก็คือความสามัคคีในทีมนะครับอยากให้เด็กได้ประสบการณ์ในการแข่งขันครั้งนี้ก็ขอบคุณผอ.พนิดานพชำนาญนะครับโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินแล้วแผงดูแลอดัมเอกศึกษาพันธ์ให้การกีฬานะครับที่สนับสนุนเด็กตลอดมาตั้งแต่อายุ9แล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณแพรภูตะวันนะครับที่จัดรายการดีๆให้กับ ลูกหลานได้เล่นกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงหวังว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่มาตรฐานและจัดต่อไปนะครับขอบคุณครับ
คนเดินเข้ามาแถวสองไม่มีเคลียร์ออกมาได้ครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ครับสวัสดีครับชื่อนายปุณพัฒน์อภิวัฒน์ไทยเจริญเป็นโค้ชทีมของแพรภูตะวันก็สังกัดของพระไทยคอนแวนต์อยู่ที่กรุงเทพมหานครรุ่นปี 51 มีอยู่ประมาณ 20 คนนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ซ้อมอยู่ที่กรุงเทพครับผม ก็ช่วงระยะเวลาประมาณสัก5 โมงเย็นถึง1 ทุ่มนะครับสนามคอนแวนต์นะครับเป้าหมายของทีมนะครับที่มารายการนี้นะครับก็ต้องเข้าชิงนะครับส่วนผลงานที่ผ่านมาเด็กชุดนี้นะครับต่อไปได้แชมป์รายการซุปเปอร์มาร์ครอบภาคใต้นะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนในเล่นระดับรอบประเทศในเดือนธันวาคมนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับสถานที่นะครับแพรภูตะวันนะครับขอบคุณพี่แป๊ะนะครับขอบคุณพี่กานะครับ
ถือว่าได้สบายใจกันทุกทีมครับ
กับผมนายปิยพงษ์ยอดดำครับโค้ชทีมโรงเรียนเทศบาลบ้านใต้ช้างก็มีเด็กนักกีฬาอยู่ 20 กว่าคนซ้อมอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านใต้ช้างฝึกซ้อมตอน หลังเลิกเรียนประมาณสัก4 โมงเย็นเป้าหมายของทีมนะครับก็ทำให้เด็ก ได้มีเวลาว่างนะครับ ไปเล่นกีฬานะครับแล้วก็ คัดเด็กในโรงเรียนนะครับไปเล่นกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็ ระดับภาค ได้ที่2นะครับ ฟุตบอล11คนนะครับแล้วก็ เป็นตัวแทนแข่งขันระดับประเทศนะครับก็ได้ที่3ของระดับประเทศมานะครับ ผลงานรายการนี้นะครับ
แต่บอกว่า
ก็
ฝ่ายนี้มาก็ ทำให้กิจการนั้นรุ่ง
ตั้งเป้าหมายไว้
ตลอดครับ
ผ่านรอบ2นะครับก็เด็กๆก็จะ ได้มีประสบการณ์ในการแข่งขันนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุน นะครับผู้ปกครอง ผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างนะครับแล้วก็
กำลังจะปิดครับอีก1 นาที
ผู้ปกครองที่คอยให้กำลังใจนะครับและก็ช่วยเหลือทีมโรงเรียนมาโดยตลอดครับ ก็สำหรับ การจัดการแข่งขันนะครับของแพภูตะวัน ก็เป็นรายการที่
จะแบ่งคนละน้อย เหมือนกัน
ยิ่งใหญ่นะครับผมก็
หมดเวลาแล้ว
พาเด็กมาแข่ง หาประสบการณ์นะครับก็ขอบคุณมากที่จัดการแข่งขันให้เด็กได้มีประสบการณ์ครับผมขอบคุณครับ
คู่นี้ก็ปากาเจอกระบี่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธรรมจักรสมรักครับ อายุ 12 ปีครับอยู่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยครับเริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ 7 ขวบครับที่เล่นเพราะว่าชอบมากครับ เกมนี้ก็สูสีมากขอบคุณพ่อแม่และโค้ชครับขอบคุณ
ผู้ชายนั้น5
ขอบคุณแพรภูตะวันที่จัดรายการนี้ให้ผมเล่นครับ
นาเดียคุมทัพ
เกมนี้รู้สึก สนุกครับ ยิงครับ ยิงหนึ่งลูกครับ
ก็ถือว่าจบกันแบบชื่นมื่นนะครับการแข่งขันฟุตบอลU12 ปีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีรุ่น 9 ขวบให้ติดตามชมกันด้วยนะครับซึ่งก็จะจัดโดยทีมงานของคุณสำรวยชมเชยนะครับแล้วก็ทางด้านแพรภูตะวันนะครับก็ให้การสนับสนุนนะครับคุณผู้ชมเอาละครับล่ำลากันด้วยบาทหลวงที่ปรึกษาการแข่งขันนะครับไปนั่งชมบรรดาน้องๆเตะฟุตบอลครับแล้วก็ได้พูดถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับลาไปก่อนครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
อยู่ที่0-0
วันนี้มาเห็นการจัดการแข่งขันแพรภูตะวันครับครั้งที่1ของเยาวชน ต้องขอชื่นชมภาคส่วนเอกชนนะครับ ก็คือลุงแปะและก็ป้ากาของเด็กๆนะที่เรียกว่าสนับสนุนแล้วก็จัดแมตช์ นะให้เด็กนั้นมีโอกาสแสดงความสามารถแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับนะก็อยากจะฝากว่าในช่วงวันหยุดนะครับ วันที่ 10 11 12 นะครับ ยังมีรุ่น 9 ปีนะครับที่น่าสนุกสนาน ไม่เพียงแต่เด็กๆมาแข่งขันเท่านั้นนะครับ ยังมีผู้ปกครองนะครับ ครอบครัวนะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของอำเภอบ้านตาขุน แล้วก็ของพี่น้องชาวเขื่อนเชี่ยวหลานอีกด้วยนะครับ เชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจนะครับมาเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ มีแพ มีภูเขาหัวใจ มีวิวนะครับสวยงามนะเป็นต้นในช่วงนี้นะครับ เริ่มหน้าฝนแล้วก็เข้าสู่หน้าหนาว แพภูตะวันที่สวยที่พักดี แล้วก็เชิญชวนนะครับ ก็ยังมีสถานที่นะครับ บริเวณนี้ให้ชมให้ดูนะครับ ในอำเภอตาขุน แล้วก็อำเภอพนมอีกมากมาย ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชมแพภูตะวันลุงแป๊ะ แล้วก็พี่กาของเด็กๆนะครับ ก็ขอให้ ท่านทั้งสองนะครับ ได้มีกำลังกายกำลังใจในการพัฒนานะครับลูกหนังเยาวชนของเมืองสุราษฎร์เพื่อนำไปสู่ระดับประเทศต่อไปขอบคุณมากครับ
โกลเด้นบอล โกลเด้นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ